เวทีจบคนไม่จบ ณวัฒน์ฟาดแฟนเวียดนาม หลังแฟนแห่อันฟอลเพจมิสแกรนด์ค่ะ เสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการประกวด Miss Grand International ครั้งที่ 10 ที่จัดขึ้นณ Sentul International Convention Center กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะ เมื่อวันนี้ 25 ตุลาคม และผู้ที่สามารถคว้ามงกุฎไปได้ก็คืออิซาเบลล่า เมนิน มิสแกรนด์จากบราซิลค่ะ ส่วนสาวอิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์จากประเทศไทยก็คว้ารองชนะเลิศอันดับ 2 ได้มงกุฎมาครองเหมือนกันนะคะ จากการประกวดที่จบไปแต่ดูเหมือนว่าดราม่าจะไม่จบค่ะ เมื่อยอด Follow Instagram ของ Miss Grand International ลดฮวบไปเป็นหลักล้านเลยทีเดียว เดิมมีผู้ติดตามกว่า 6 ล้านคน ล่าสุดลดลงเหลือ 4.6 ล้าน และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนิ่งค่ะ ยังคงลดลงอยู่อย่างต่อเนื่อง หลายคนก็คาดการณ์ว่าจากที่มิสแกรนด์ฟิลิปปินส์และมิสแกรนด์เวียดนามไม่ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย รวมถึงยังมีแฟนนางงามจาก 2 ประเทศ แห่เข้าไปถล่มในอินสตาแกรมของ Miss Grand International ยับ ตำหนิไปยังผู้จัด แล้วก็ยังมีกระแสหนึ่งมองว่าเวทีมิสแกรนด์ให้คนกดโหวตผ่านทาง IG จึงทำให้คนกดติดตามเป็นจำนวนมาก เมื่อหมดการประกวดแล้ว คนก็กด unfollow ตามเดิมค่ะ งานนี้บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลเจ้าของเวทีก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ ยอดติดตามหายไม่เป็นไรแต่ก็รู้สึกผิดหวังกับแฟนนางงามเวียดนาม การกระทำแบบนี้ทั่วโลกมองว่าไม่น่ารัก เวียดนามก็ได้รางวัล Country Power of the Year คือที่สุดแล้ว และ ND ก็ได้รางวัล Golden Grand Award ก็คือสุดๆแล้วในปีนี้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากข่าวสดด้วยค่ะ